เผด็จการที่ถูกโค่นล้มโดยฝีมือประชาชน ถ้าจะให้พูดถึงชื่อโมอัมมาร์ กัดดาฟีแล้วเราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นอดีตผู้นำลิเบียมาอย่างยาวนาน ภายหลังจากที่เขาโค่นล้มอำนาจกษัตริย์คนเก่าได้สำเร็จ กัดดาฟีก็ได้สถาปนาแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ รวบรวมอำนาจไว้ในมือเพียงผู้เดียวอย่างกับธานอสเลย ในเวลาต่อมาเขาก็ได้กลายมาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดภายในประเทศและในตะวันออกกลาง ครอบครองอำนาจมาอย่างยาวนานเรื่อยๆเลยพะยะค่ะ ส่วนการมีอำนาจที่มหาศาลมากมายขนาดนี้ผลที่ตามมาก็คือกัดดาฟีกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ให้ความสนับสนุนกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายครับและอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายที่เกิดขึ้นและมีส่วนสำคัญทั้งในอดีตและปัจจุบันครับและจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดนะครับโมอัมมาร์ กัดดาฟีภายหลังจากที่เขาได้ทำการรัฐประหารและทำการปกครองประเทศมาอย่างยาวนานจุดเปลี่ยนที่พลิกผันจนนำมาสู่การสูญสลายในภายหลังตั้งแต่เริ่มจนโตนะครับโมอัมมาร์ กัดดาฟีเกิดในครอบครัวที่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ครับซึ่งเป็นเพียงครอบครัวจากชนเผ่าเล็กๆแห่งหนึ่งเท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในวัยเด็กนะครับแต่โมอัมมาร์ กัดดาฟีก็ตระหนักถึงการรวบรวมอำนาจของอาณานิคมทางฝั่งยุโรปซึ่งลิเบียเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกอิตาลียึดครองนะครับเขาฝักใฝ่การเมืองและความขัดแย้งภายในประเทศมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละต่อมาไม่นานก็ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่2ขึ้นมานะครับในปี 1945 ก็จบลงไปลิเบียก็ได้ถูกกองกำลังอังกฤษกับฝรั่งเศสเข้ามาแทนที่อิตาลีนะครับในขณะนั้นที่พวกเขากำลังจะแบ่งเค้กก้อนโตภายในพื้นที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UN ก็ได้ตัดสินใจให้อังกฤษกับฝรั่งเศสปลดปล่อยลิเบียให้กลายมาเป็นอิสระสักทีกลายมาเป็นเอกราชนะครับไปปกครองกันเองนะ หลังจากนี้เองลิเบียในปี 1951 ก็ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองและก่อตั้งใหม่เปลี่ยนชื่อมาเป็นสหราชอาณาจักรลิเบียซึ่งกลายมาเป็นสหพันธรัฐภายใต้การนำทีมของกษัตริย์โปรตะวันตกชื่อว่าอีดิสก่อนที่กษัตริย์ผู้นี้จะทำการสั่งห้ามต่างๆนานามากมายภายในประเทศลิเบียนะครับห้ามมีพรรคการเมืองภายในประเทศและก็ได้เอาอำนาจทุกอย่างภายในประเทศนะครับมากองอยู่ในที่แห่งเดียวแน่นอนครับว่าการตัดสินใจเดินหน้าหรือถอยหลังประเทศก็ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์อีดิสเพียงผู้เดียวเท่านั้น ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับโมอัมมาร์ กัดดาฟีที่ไม่ค่อยเป็นที่พอใจกับการขึ้นมามีอำนาจของกษัตริย์องค์นี้ส่วนหนึ่งก็มาจากการคอร์รัปชันและอำนาจใต้โต๊ะต่างๆนานาครับจนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่กัดดาฟีก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการประท้วงท่านผู้นำด้วยการแจกจ่ายแผ่นกระดาษและโปสเตอร์ต่างๆนะครับที่มีทั้งการวิพากษ์วิจารณ์ที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากและก็ยังมีส่วนร่วมในกิจการการประท้วงอยู่บ่อยครั้งจนทำให้เขามีประวัติไม่ค่อยดีกับทางการเท่าไหร่นะครับ ในช่วงเวลาของการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับกัดดาฟีก็ได้ศึกษามาเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ได้ลาออกมาเพราะว่ามันไม่ใช่ทางของเขานะครับก่อนที่จะผันตัวเข้าไปเป็นนักเรียนเตรียมทหารถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่ดีกับตำรวจนะครับจนกระทั่งในปี 1963 เขาก็ได้เข้ามาฝึกที่โรงเรียนนายร้อยได้สำเร็จนะครับก่อนที่จะรวบรวมเพื่อนที่มีแนวคิดและอุดมการณ์เหมือนกันสร้าง connection ขึ้นมาครับเพื่อหวังจะเป็นกองกำลังติดอาวุธในอนาคตโดยกัดดาฟีเป็นคนที่มีอุดมการณ์แรงกล้าเป็นอย่างมากเลยนะครับในขณะที่เขาเรียนอยู่นายร้อยเขาก็ได้ปลูกฝังแนวคิดความรักชาติให้กับเพื่อนๆตัวเองภายในชั้นเรียนและยังเป็นบุคคลที่เคร่งศาสนาเป็นอย่างมากในสมัยวัยรุ่นนะครับก็เคยไปทุบกระจกโรงแรมมาแล้วเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้นะครับเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเขาไม่ชอบเป็นอย่างมากสุดท้ายนั้นทำให้เขาและครอบครัวนะครับโดนลงโทษด้วยการไล่ออกจากเมืองไปอยู่ที่อื่นซะ ภายใต้การปกครองของกษัตริย์อีดิสในขณะนั้นนะครับกองกำลังทหารต่างๆนานามากมายพวกเขาได้รับการฝึกโดยกองทัพอังกฤษครับและเหตุนี้เองที่ทำให้กาดาฟีไม่พอใจกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าเขามองว่าอังกฤษนั้นเป็นพวกจักรพรรดินิยมหรือพวกแทรกแซงอำนาจระหว่างประเทศนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้กาดาฟีปฏิเสธที่จะเรียนภาษาอังกฤษและทำหยาบคายต่อหน้าครูฝึกจนทำให้เขาถูกสงสัยว่ามีส่วนสำคัญในการลอบสังหารผู้บัญชาการของสถาบันในปี 1963 เลยทีเดียวเชียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของกัดดาฟีเขาไม่มีทางเลือกที่มากนักนอกจากฝึกให้มันจบๆไปครับก็เลยเข้าไปเรียนอังกฤษเป็นเวลา 9 เดือนตัดมาที่ทางฝั่งกษัตริย์อีดิสนะครับที่เริ่มไม่เป็นที่นิยมขึ้นเท่าไหร่ในช่วงปี 1960 ขึ้นมาเริ่มมีการแบ่งแยกความคิดของผู้คนมากมายขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยของชนชั้นปกครองอย่างเดียวท่ามกลางความอดอยากของประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงนะครับในปี 1969 กษัตริย์อีดิสได้เดินทางไปอย่างต่างประเทศเพื่อทำการท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่คนมีตังเขาทำกันนั่นแหละครับในขณะนั้นเองที่โมอามากัดดาฟีเริ่มเข้ามามีตำแหน่งที่ใหญ่โตไม่เท่าไหร่นะครับเขาก็ได้สั่งการทำรัฐประหารโค่นล้มอำนาจสถาบันลงทันทีเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 1969 ครับเรียกอีกอย่างว่าปฏิบัติการเยรูซาเล็มก่อนที่ทหารของกัดดาฟีจะบุกเข้ายึดสนามบินสถานีตำรวจสถานีวิทยุและหน่วยงานราชการหลังจากนั้นเองจึงได้เข้าควบคุมค่ายทหารค่ายต่อต้านอากาศยานหลังจากนี้เองจึงได้สั่งให้ทหารจับกุมเชื้อพระวงศ์หรือเหล่าราชทายาทเพื่อบีบบังคับให้สละสิทธิ์ในราชบัลลังก์หรือจะไปเฝ้ารากมะม่วงก็คิดดีๆแล้วกันนะมีทางเลือกแค่2ทางครับที่กัดดาฟียื่นให้ท้ายที่สุดแล้วนั้นกัดดาฟีก็สามารถที่จะยกเลิกระบอบรัฐบาลราชาธิปไตยลงได้สำเร็จ ส่วนหนึ่งในความสำเร็จของกาดาฟีก็มาจากการหา connection ต่างๆนานานะครับที่เคยดึงเพื่อนทหารด้วยกันเองในครั้งเรียนนายร้อยก่อนที่ทั้งหมดจะดึงกันมาทำรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลต่อมากลุ่มสมาชิกคณะกรรมการกลางทั้ง12คนซึ่งมีแต่ทหารด้วยกันเองทั้งนั้นครับได้ประกาศตนเองว่าเป็นรัฐบาลของสาธารณรัฐใหม่โดยมีร้อยโทกัดดาฟีเป็นประธานหรือประมุขแห่งรัฐและเขายังได้แต่งตั้งตนเองโดยการเติมทูอัดเข้าไปนะครับจนกลายมาเป็นยศพันเอกที่ต่อมากลายมาเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพ การเสพอำนาจของพวกเขาเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับถึงแม้ว่ามีคนบางกลุ่มพยายามที่จะสกัดอำนาจของกัดดาฟีไว้แล้วก็ตามแต่ด้วยความตะกระกระหายอำนาจจึงทำให้พวกเขารวบรัดขั้นตอนทำงานแบบต่างๆไปไวมากครับในขณะที่กษัตริย์องค์เดิมไม่สามารถเข้าประเทศได้จนต้องลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์เนื่องจากกัดดาฟีได้ตั้งศาลประชาชนขึ้นมานะครับจัดตั้งขึ้นมาและทดลองใช้กับนักการเมืองนักข่าวของพวกก่อนหน้านี้นะครับถ้าชอบเปิดไฟถ้าไม่ชอบปิดไฟอะไรแบบนี้นะครับตายเพียบเลยสรุปแล้วเชื้อพระวงศ์อดีตราชาธิปไตยหลายๆคนนะครับโดนโทษตัดสินประหารชีวิตโดยฝีมือประชาชน ด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้กษัตริย์อีดิสไม่สามารถกลับมาอย่างลิเบียได้ก่อนที่กัดดาฟีจะเข้ามาแก้ไขกฎหมายต่างๆนานามากมายในปีนั้นเปลี่ยนประมวลกฎหมายทั้งทางโลกและศาสนาเข้าด้วยกันโดยนำหลักชารีอะห์เข้าสู่ระบบกฎหมายตามมาด้วยการปิดสถานบันเทิงต่างๆสั่งห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในประเทศห้ามผลิตไวน์ซึ่งในปี 1973 จนถึงปี 1974 ได้มีการเพิ่มรูปแบบการลงโทษเฆี่ยนตีเข้ามาครับในปี 1975 จนถึงปี 1979 ได้มีการตีพิมพ์หนังสือสั้นมาด้วยกัน 3 เล่มซึ่งมีอยู่เล่มหนึ่งกล่าวถึงประชาธิปไตยทางตรงมันคือการปกครองที่ประชาชนเป็นคนตัดสินใจกันเอาเองครับเช่นการออกกฎหมายนโยบายต่างๆโดยตรงจะไม่มีผู้แทนเป็นตัวกลางเพื่อลดปัญหาชนชั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆนะครับระบอบการปกครองของกาดาฟีก็เป็นเพียงแค่เผด็จการในชุดประชาธิปไตยเท่านั้นและการที่กาดาฟีเกลียดจักรวรรดินิยมของฝั่งตะวันตกเป็นอย่างมากสุดท้ายนั้นกาดาฟีก็เอาตัวเองนะครับเข้าไปมีส่วนร่วมในบทบาทการทำสงครามระหว่างอียิปต์และอิสราเอลทำทีมอบเงินช่วยเหลือให้กับประเทศแอฟริกากว่า500ล้านดอลลาร์ครับเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือลดอิทธิพลของฝั่งอิสราเอลและยุติความสัมพันธ์ทางการทูตในแอฟริกาซะ กาดาฟีมักจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องการแทรกแซงทางการเมืองต่างประเทศบ่อยครั้งด้วยกันครับแต่กลับกันนะครับการควบคุมดูแลประชาชนในบ้านเมืองตัวเองแย่ยิ่งกว่ากาดาฟีเรียกร้องให้มีการยุติการศึกษาสำหรับเด็กชั้นประถมเพราะเชื่อว่าการศึกษาที่บ้านนะครับสำคัญกว่านะจ๊ะเด็กๆและยังสนับสนุนให้มีการนำผู้หญิงเข้ากองทัพนะครับซ้อมรบเมื่อยามจำเป็น แล้วการปกครองของกาดาฟีก็เริ่มที่จะดำดิ่งลงไปเรื่อยๆแต่เขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้อะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นในโลกเสรีมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นที่ลิเบียเด็ดขาดพวกเขาพยายามที่จะปิดกั้นข้อมูลทุกอย่างนะครับพรรคการเมืองสมาคมวิชาชีพการค้าขายอิสระและกลุ่มวีรสตรีที่กล่าวมาทั้งหมดคือห้ามเกิดขึ้นเลยอะไรก็ตามครับที่เป็นการคัดเลือกตัวแทนจะไม่มีทางเกิดขึ้นในประเทศหัวหน้าห้องก็เช่นกันต่อจากนี้เองลิเบียที่เป็นพวกเดียวกับอียิปต์นะครับก็ได้แพ้ให้กับอิสราเอลไปถัดมาไม่นานก็ได้เกิดการปฏิวัติอิหร่านขึ้นมาครับจึงทำให้กัดดาฟีนะครับเริ่มเสียวสันหลังบ้างเหมือนกันว่าเรื่องทั้งหมดนะครับจะเกิดขึ้นกับตัวเองกัดดาฟีก็เลยลงมือชิงสังหารกลุ่มคนที่คิดว่าจะเป็นเสี้ยนหนามกับเขาในอนาคตนะครับและทำการจัดตั้งองค์กรเพื่อต่อต้านกลุ่มกิจกรรมที่เข้าข่ายก่อการปฏิวัติ ในช่วงปี 1979 นะครับลิเบียพยายามที่จะปรับปรุงความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา แต่ในช่วงเวลานั้นลิเบียอยู่ในกลุ่มรายชื่อผู้สนับสนุนรัฐของการก่อการร้ายนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ลิเบียได้มีการประท้วงและจุดไฟเผาสถานทูตสหรัฐ และยังใช้เครื่องบินรบสกัดไล่เครื่องบินสหรัฐอเมริกาครับ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศนะครับต้องล่มสลายไปในที่สุด ถึงแม้ว่ากัดดาฟีจะเชี่ยวชาญในการสู้รบนะครับ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะบริหารประเทศดีขึ้นไปด้วย ในช่วงปี 1980 นะครับลิเบียประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ รายได้จากบ่อน้ำมันที่คิดว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศกลับลดลงอย่างหนักกว่า 21,000 ล้านดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ 5,400 ล้านดอลลาร์ ด้วยการลงทุนที่มุ่งเน้นไปอย่างการขุดแม่น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งไม่แน่ชัดว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคลองโอ่งอ่างน้ำใสมาก จึงทำให้การลงทุนในครั้งนี้กลายมาเป็นศูนย์นะครับ รายรับที่เริ่มไม่เพียงพอ การใช้จ่ายทางการทหารกลับเพิ่มมากขึ้นหนี้ต่างประเทศของลิเบียเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้งบประมาณการจัดการส่วนต่างๆของประเทศตัดทิ้งหมดครับ จนทำให้กาดาฟีนะครับมีการใช้มาตรการรัดเข็มขัดขึ้นมา เพื่อส่งเสริมการพึ่งพาตัวเองมากขึ้น เมื่อมีงานน้อยลงนะครับ คนว่างงานมากยิ่งขึ้น ในเดือนสิงหาคมปี 1985 จึงมีการเนรเทศแรงงานต่างชาติมากมาย ให้ออกจากประเทศลิเบียออกไปให้หมดแหละส่วนใหญ่มาจากประเทศอียิปต์และก็ตูนิเซียนะครับ เพื่อที่จะลดแรงงานต่างชาติและคนในประเทศจะได้มีงานทำ genius สัสๆเลย และแล้วยุคมืดมนที่สุดของลิเบียก็มาถึงนะครับ ยุคมืดของกาดาฟีก็ได้เข้ามาอย่างช้าๆเก้ารัฐในแอฟริกาที่กาดาฟีให้ความสนับสนุนก็เริ่มที่จะเบื่อหน่ายกับการแทรกแซงที่ลิเบียเข้าไปทุกทีครับ สุดท้ายนั้นทางแอฟริกาจึงตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับลิเบียไปเฉยๆ เราว่าเราไปกันต่อไม่ได้แล้วเลิกกันดีกว่า และในช่วงหลังๆก็เริ่มมีกลิ่นบูดๆเข้ามานะครับ กาดาฟีที่อยู่เบื้องหลังของการให้เงินสนับสนุนกลุ่มต่อต้านในลิเบีย และยังเป็นเพื่อนซี้ของอีดีอามินนะครับผู้นำเผด็จการจากประเทศยูกันดา ที่กาดาฟีเคยส่งทหารไปช่วยรบในปี 1978 ครับ ต่อมาอีดีอามินก็หมดสิ้นอำนาจทำให้ทหารกว่า 600 คนเสียชีวิตบ้าง บางส่วนก็กลายมาเป็นคนพลัดถิ่นครับ กาดาฟีมีชื่อเสียงฐานให้ความสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธนะครับ เขายังเคยถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้จ่ายเงินมากกว่า 3.5 ล้านดอลลาร์เข้าบัญชีโทมัส แม็กมาฮอน ซึ่งเคยเป็นอดีตอาสาสมัครกองทัพไอริชนะครับ และยังเป็นช่างทำระเบิด ช่างทำอุปกรณ์อะไรแบบนี้ ถัดมาในปี 1988 นะครับ กาดาฟีมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนเงินทุนให้กับกลุ่มก่อการร้าย ในการระเบิดเครื่องบินที่ล็อกเกอร์บีจนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 270 คนครับ และกลายมาเป็นการสูญเสียครั้งประวัติศาสตร์ของอังกฤษ ถึงแม้ว่าการกระทำในครั้งนี้กัดดาฟีพยายามที่จะปฏิเสธมาโดยตลอดว่ากูไม่ได้ทำนะ พร้อมกับจ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ ปีต่อมาเมื่อวันที่ 19 กันยายน สายการบินฝรั่งเศสถูกวางระเบิด จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 270 คน ซึ่งในครั้งนี้รัฐบาลฝรั่งเศสกล่าวหาลิเบียทันทีครับ จากการโจมตีโดยฝีมือชาวลิเบีย 6 คน ต่อมามูลนิธิของกาดาฟีตกลงที่จะจ่ายเงินเพื่อชดเชยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตมากกว่า 170 ล้านดอลลาร์ ไม่เพียงเท่านี้นะครับกาดาฟียังถูกกล่าวหาในการฆ่านักกีฬาชาวอิสราเอลในการแข่งขันโอลิมปิกที่นครมิวนิกประเทศเยอรมนี นอกจากนี้กาดาฟียังมีส่วนในการออกเงินทุนให้กับกลุ่มทหารชาวปาเลสไตน์มากกว่า 700 ล้านดอลลาร์ครับโคตรเยอะเลย เมื่อภาพลักษณ์ของท่านผู้นำเริ่มที่จะมีกลิ่นบูดๆนะครับออกไปในแนวทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กาดาฟีจึงขอให้บริษัทที่ปรึกษาแห่งหนึ่งในรัฐแมสซาชูเซตส์นะครับทำ PR ตัวเองให้ทีหรือการโฆษณาชวนเชื่อว่าลิเบียเป็นประเทศที่ดีนะครับดีโคตรๆไปเลยมีแต่แง่บวกทั้งนั้นเลยประเทศนี้เข้าไปอยู่กันเถอะบริษัทก็ได้ทำสัญญาสำหรับค่า PR ไปนะครับในครั้งนี้เงินจำนวนกว่า3ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นเอกสารลับถูกส่งมาสำหรับค่าทำ PR และกาดาฟียังเคยให้เงินสนับสนุนนะครับเพื่อสร้างมูลนิธิ NGO ของกาดาฟีเพื่อเป็นทุนวิจัยของมหาวิทยาลัย โดยจุดประสงค์หลักๆคือการสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศนะครับด้วยการส่งนักเรียนทุนในประเทศลิเบียไปเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยที่ตัวเองเป็นคนสนับสนุนที่อังกฤษ แน่นอนครับว่าสาเหตุที่สนับสนุนมหาวิทยาลัยนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับเนื่องจากลูกชายเขาไปเรียนที่นี่ยังไงล่ะ ด้วยความพยายามที่มากกว่าลูกคนอื่นๆนะครับจึงไม่ต้องแปลกนะครับที่เขาจะจบปริญญาเอกมาง่ายๆด้วยการมอบใบปริญญาเอกให้กับลูกชายตัวเองแม่งซะเลยส่วนวิทยานิพนธ์ก็ให้คนอื่นทำแทนซะงั้นเอ้าเมื่อข่าวนี้ถูกแพร่งพรายออกไปนะครับที่ทำให้ผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยลอนดอนต้องลาออกไปในที่สุดครับเพื่อความรับผิดชอบจนกลายมาเป็นข่าวอื้อฉาวที่สุดในสหราชอาณาจักรครับแม่ทำไปได้ไงวะเนี่ย การกระทำของผู้นำนะครับที่เอาเงินไปปนเปความสุขของตัวเองแต่สำหรับประชาชนในประเทศนะครับที่ใช้ชีวิตโคตรแรงแค้นอดอยากชีวิตเริ่มจะมาถึงทางตันนะครับเมื่อชีวิตมันหาทางออกไม่ได้นะครับการประท้วงนี่แหละครับคือคำตอบประชาชนที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนานก็ได้พากันลุกฮือขึ้นในปี 2011 นะครับกระแสการต่อต้านอาหรับสปริงก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นอาหรับสปริงคือคลื่นการปฏิวัติที่ลุกลามไปยังโลกอาหรับนะครับซึ่งเป็นการประท้วงโค่นล้มอำนาจจากเหล่าผู้นำประเทศต่างๆเริ่มตั้งแต่ตุนิเซียอียิปต์ลิเบียเยเมนประชาชนต่างลุกฮือสู้กับความไม่เป็นธรรมในสังคมขับไล่เหล่าผู้นำการผูกขาดทางอำนาจมาอย่างยาวนานในระบอบการเมืองเรียกร้องการมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งสิทธิเสรีภาพและการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ และแล้วการประท้วงครั้งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 2011 ลิเบียซึ่งแตกต่างไปจากกลุ่มประท้วงไปจากประเทศอื่นๆนะครับเพราะว่าพวกเขามีเนื้อเดียวกันคือทางศาสนาไม่มีขบวนการอื่นๆเข้ามาร่วมมาแทรกแซงอะไรเลยนะครับนั่นจึงทำให้พวกเขาเข้มแข็งกันเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าการชุมนุมครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นมานะครับแต่กัดดาฟีก็ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะยอมพลีชีพดีกว่าลงจากตำแหน่งเว้ยไม่ออกมีอะไรป่ะ กัดดาฟีก็ได้เปิดศึกกับกลุ่มกบฏว่าเขาจะกวาดล้างให้หมดทุกซอกทุกมุมเลยบ้านทุกหลังที่เป็นกบฏกับเขาจะต้องตายหรือแม้แต่ตู้เสื้อผ้ากูจะหามึงให้เจอเลย ก่อนที่เขาจะเปิดฉากยิงผู้ประท้วงจนเสียชีวิตไปหลายร้อยคนครับย้ำว่าหลายร้อยคน จนทำให้นักการเมืองฝ่ายตัวเองรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนต้องลาออกไปหลายคนเช่นเดียวกัน การสังหารกลับกลายเป็นจลาจลแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเกือบทุกพื้นที่ในขณะนั้นถูกควบคุมไว้ด้วยกลุ่มกบฏครับ แต่ในช่วงเดือนแรกของการประท้วงนะครับทหารฝ่ายกาดาฟีที่เอาชนะฝ่ายต่อต้านได้สำเร็จ ถัดมาไม่นานคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ UN นะครับก็ได้ดำเนินการคว่ำบาตรลิเบียทุกรูปแบบนะครับเนื่องจากมีการฆ่าล้างบางประชาชนมากเกินไป และเรียกร้องให้ศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC สอบสวนการสังหารพลเรือนที่ไม่มีอาวุธ ทางฝั่งกาตาร์ที่สนับสนุนฝ่ายผู้ประท้วงนะครับก็ได้ส่งกองกำลังทหารของตัวเองเข้าไปยังลิเบีย รวมทั้งฝรั่งเศสสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ก็มาแจมด้วยเช่นกัน และเมื่อวันที่ 30 เมษายนนะครับการโจมตีทางอากาศของฝ่ายนาโตได้สังหารบุตรชายคนที่ 6 ของกาดาฟีและหลานชายอีก 3 คน ในช่วงเดือนมิถุนายนกาดาฟีได้ถูกออกหมายจับในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ด้วยความช่วยเหลือทางอากาศจากนาโต้นะครับที่ทำให้กองกำลังติดอาวุธของฝ่ายต่อต้านเอาชนะกัดดาฟีได้แบบสบายๆและเข้าไปควบคุมศูนย์กลางของประเทศในที่สุด สภาเฉพาะกาลแห่งชาติลิเบียได้จัดตั้งกองกำลังไล่ต้อนทหารของกัดดาฟีตามพื้นที่สำคัญสำคัญหลายจุดด้วยกันครับ เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมกัดดาฟีพยายามหลบหนีไปตามเชิงเขา แต่เมื่อเวลา 8 โมง 30 นาทีเครื่องบินทิ้งระเบิดของนาโต้ได้ทำการทันทีครับ ได้ทำการโจมตียานพาหนะอย่างน้อย 14 คันฆ่าชีวิตไปอย่างน้อย 53 ชีวิต จากนี้เองที่ทำให้กาดาฟีและคนที่เหลืออยู่โดยรอบนะครับ วิ่งเข้าไปยังหมู่บ้านใกล้ๆ แต่ก็หนีไม่พ้นครับ เนื่องจากพื้นที่ทั้งหมดถูกดักเอาไว้หมดแล้วจากฝ่ายกบฏนั่นเอง กาดาฟีหนีตายจนต้องเข้าไปหลบอยู่ในท่อซีเมนต์ครับ ก่อนจะโดนชาวบ้านลากออกมา จากชีวิตของชายที่แสนจะยิ่งใหญ่ และก็กลายมาเป็นชายที่แทบจะไม่มีแผ่นดินอยู่ กาดาฟีถูกรุมยำโดยฝีมือชาวบ้านที่อยู่รอบๆครับ ในขณะที่เข้าไปจับตัวเขาก็ยังพกปืนทองคำแกะสลักอย่างดีนะครับ หลังจากนั้นปืนก็ถูกส่งมอบให้กับผู้ที่จับเขาได้คนแรก จากเหตุการณ์ชุลมุนนั้นกัดดาฟีไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหวนะครับ เนื่องจากจังหวะนั้นได้มีคนเอามีดแทงขาเขาจนสิ้นใจครับ เมื่อรถพยาบาลมาถึงก็สายไปซะแล้ว การลุมประชาทัณฑ์กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแพร่หลายไปทั่วโลกและโด่งดังที่สุดในเวลาต่อมา ส่วนลูกชายของกาดาฟีที่อยู่ในขบวนรถเดียวกันนะครับก็เสียชีวิตเช่นเดียวกันกับกาดาฟีปิดตำนานเผด็จการที่ถูกโค่นล้มโดยฝีมือประชาชนครับ เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง